สวัสดีครับ ก็ มาลองดำน้ำยิงปลากลางคืนนะครับวันนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมผลงานนะครับ วันนี้มันจะเป็นยังไง จะหมานหรือจะแห้วนะครับ เดี๋ยวรอชมภาพใต้น้ำเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงวันนี้ ว่าจะมีผลงานไหมนะครับ ไปลุยกันเลยครับผม ลงได้ไหมนะ ครับ สวัสดีกลางคืนครับ รอดูกลางคืนครับ ไหน ปลาทู ปลาทูครับพี่น้องปลาทูปลาทู โอ้ ได้ไหมถือ เห็นไหมเราลองดูเงี้ยงเห็นไหมเงี้ยงมันจะดูดเลย ดูไปบอก ครับวันนี้ มีผลงานแล้วครับมีผลงานแล้ววันนี้ ลุ้นเป็นกำลังใจนะครับว่าวันนี้เราจะได้ไหม แบตก็สำรองก็ไม่ได้เอามาด้วย เดี๋ยวครับ ปลาแดดเดียวแดดเดียว สายสวยครับสายสวยอยู่ มาแล้ว ว้าว ครับ สวยครับตัวกำลังกินเลย ดูกันต่อครับ เห็นแล้วครับพี่น้อง ปลาดินครับปลาดิน ดูไหม ไม่ดูเห็นปืนไหม ดูต่อยาวครับวันนี้ ว่าจะมี พอได้ทอดได้ต้มไหมวันนี้ <laughs> มาลองดูครับหมายแถวบ้าน เราลอง ทำคลิปกลางคืนดูด้วยครับว่าจะเป็นยังไง ลุ้นกันต่อครับยาวๆ ตัวนะครับ หมานครับหมานคือเก่าครับหมานคือเก่า แต้มสวยๆครับ แล้ววันนี้ ตัวหกตัวเลยเมื่อกี้เนี่ย เล่นไหล เล่นไหล สายปลาจานครับสายปลาจาน กำลังทอดเลยครับผม สวยครับสวยเลย มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับวันนี้มาทอดครับ สวยครับ นะพี่น้อง มาได้กับข้าวครับวันนี้ แซ่บ
โอ้โห มาแล้วครับ โอ้ได้ยินแต่เสียง ดูดิใหญ่ขนาดไหนครับ โอ้โห
ดูดูดู
เร็วๆมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ โอ้โห โอ้โห อ่า โอ้
ถอยหลังไปก่อนถอยหลังไปก่อนถอยหลังไปก่อนถอยหลังไป
ขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห ไซส์สวยเลยนะครับ
โอเคครับเดี๋ยว อย่าเต้นเดี๋ยวเอาอยู่ครับเอาอยู่ โอเคครับโอเคครับหมานหมาน โอเคครับเราก็บันทึกเลย แล้วก็ถ่ายไว้ได้ถ่ายใกล้ๆดูตัว
เต็มตัวเลย
โอเคโอเคก็บันทึกเลย อยากแบกต้องได้แบกครับ อยากหามต้องได้หามครับ อันนี้เดี๋ยวไปสรุปผลงานอีกทีนึงนะครับอันนี้ก็ขอ กลับบ้านก่อนนะครับ ถ่ายตามเลยเห็นไหม
เห็น
น้ำสอง ก็สรุปผลงานวันนี้นะครับดำน้ำกลางคืน คลิปแรก ก็ผลงานก็จะประมาณนี้นะครับ ปลานิลไซส์สวยๆสวยอยู่ครับ ปลาจานครับกำลังทอด เสียดายครับเสียดายตัวนี้ เสียดายมากตัวนี้ ไม่ได้เอาแบบสำรองไปครับ ไม่คิดว่ามันจะ มี <laughs> เสียดายครับตัวนี้5 โลครึ่ง ยางเส้นเดียวนะครับ นี่ เอาไว้เห็นเลยครับยางเส้นเดียว ฉมวกก็ทำเองครับทำเองใช้เอง ไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับ ผลงานก็ปลานิล28 ตัวนะครับ เป็นปลายี่สก5 โลครึ่งนะครับ1ตัว ก็ฝากคลิปด้วยนะครับฝากผลงาน ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาเจอกันต่อคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ